ครับเป็นประจำทุกปี หลังจากที่เรามีประเพณีลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่หรือประเพณียี่เป็งนะครับ ผ่านพ้นไป ก็จะมี เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ลงไปดำเนินการจัดเก็บ ขยะและกระทงริมฝั่งแม่น้ำปิงทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ปีนี้ก็เช่นเคยครับ มีนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับ เข้ามาช่วยเทศบาลนครเชียงใหม่ในการจัดเก็บ ขยะและกระทงนะครับ ที่อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำปิง ทั้งสองฝั่งนะครับ ปีนี้ก็มากันประมาณสักเกือบร้อยคนเหมือนกันนะครับ เป็นรถขนาดใหญ่สองคันนะครับ ตอนนี้น้องๆก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะลงไปช่วยกันเก็บแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำปิง วันนี้เราจะเดินกัน ริมฝั่งทางด้าน เจดีย์จิวไปนะครับ ก็คือหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ เราจะเดินไปจนถึง ข้างด้านข้างของจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คงจะใช้เวลา <coughs> ไม่มากนะครับ ขอโทษครับ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงน่าจะ เรียบร้อย เพราะว่า เท่าที่ผมได้ลงเรือ นะครับ ลงไปสำรวจ ด้านข้างของแม่น้ำปิง ปรากฏว่าปีนี้ มีกระทงไม่มากนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ มี กิจกรรมต่างๆนะครับ อยู่บริเวณรอบๆคูเมืองนะครับ ซึ่งกระทง ส่วนใหญ่นะครับ ก็ไปตั้ง ในจุดของ ประตูเมืองนะครับ เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น บริเวณด้านหน้าของเทศบาลนครเชียงใหม่ ซึ่งมีกระทงอยู่สี่กระทงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอยู่ตรงบริเวณนี้ก็ มีคนมาไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลงไปปล่อย ปล่อยลอยกระทงอยู่ด้านหน้าของ เทศบาลนครเชียงใหม่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เท่าที่สังเกตดู ปรากฏว่า บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มีคน หนาแน่นค่อนข้างหนาแน่น โดยเฉพาะบนสะพานนวรัตน์นะครับ ก็มีการปล่อยกระทงจากจุดนั้น ไปก็เยอะมากนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ถ้าผมมีโอกาสผมจะ ไปดูนะครับ ขยะ ที่เกิดจากกระทง ที่ฝาย ป่าแดดนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ กระทงจะไปติดค้างอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็คงจะได้เห็นกันว่าปีนี้มี กระทงขยะเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เรากำลังนั่งเรือนะครับ ผมนั่งเรือไป สำรวจ ริมฝั่ง แม่น้ำปิงนะครับ ตรงหน้าเราที่เห็นนั่นก็เป็นสะพานนวรัตน์นะครับ ซึ่งปกติแล้วในบริเวณนี้ นะครับ ซึ่งเป็นด้านข้างของจวนผู้ว่าราชการจังหวัด และบ้านพักอัยการนะครับ ก็จะมี กระทงไปติดอยู่บริเวณนี้จำนวนมากนะครับ แต่ว่าปีนี้น้อยลงเยอะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งเรือ เอ่อ ใกล้ๆจะถึงสะพานเหล็กนะครับ หรือเราเรียกว่าสะพานดำนะครับ เกือบจะถึงแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะ เดินทางกลับนะครับ เพื่อจะไปร่วมกับน้องๆ ที่หน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ ในการเดิน เก็บกระทงด้านข้างของริมฝั่งแม่น้ำปิง นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ปีนี้นะครับ เอ่อ เนื่องจากว่า มีกิจกรรมนะครับ ก็คือมีถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวัน ลอยกระทงพอดีเลยนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ดังนั้น คนส่วนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ ก็จะเดินทางเข้าไป ในกลางเมืองนะครับ ไปเที่ยวถนนคนเดิน แล้วก็ถึงจะมาลอยกระทงกันนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมคิดว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ โดยเฉพาะกระทงก็ไปตั้งอยู่ตาม ประตูเมืองต่างๆนะครับ <coughs> รวมทั้ง หน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็มีการแสดงนะครับ ก็เรียกว่ามีการแสดง ตรงด้านหน้าของ ขบวนกระทงที่เขาตั้งอยู่นะครับ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ มันก็ดู สวยงามดีแล้วก็ มีมีเวลาให้เราได้ชม ความงดงามของกระทง รวมทั้งมีกิจกรรมการแสดงต่างๆนะครับ ก็ เป็นอีก มิติหนึ่งนะครับ ในปีหน้าเราค่อยมาดูกันใหม่ว่าจะมีกิจกรรมอย่างไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ